สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Roblox นะครับ อ่ะอโปวาง เอ้ย ผมวาง A O อโปวาง X Roblox Map O O X อ่ะมาครับ วาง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  ไป อันนี้คือตาที่หนึ่งของทุกคนนะครับ อ่า ยังไม่มีใครชนะ ไป ยังไม่มีใครชนะ ว่าง เคลียร์ เคลียร์บอร์ดครับ อ่าผมอโปลง อ่าผมลง มา ผมเป็น O นะครับ ไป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  มาครับ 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 Roblox Map โอ เอ็กซ์ ครับ สวัสดีครับ Roblox Roblox Map โอ เอ็กซ์ รอบเคลียร์กระดานที่สอง สวัสดี อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ไปครับ ไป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 เล่นกระดานที่สองเร็ว มาครับ มาครับ ไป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  มาครับมา คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเฮิร์นครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ